วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอาจมีคำที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง 13 ปีควรได้รับความแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะครับ วิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ดูและลืมกดติดตามให้กับ CZK Gamer ด้วยนะครับ เอาแล้วครับผม สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง CZK Gamer นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิว patch ใหม่นะครับผม 0.5.8 ครับ ผมว่าทุกคนน่าจะรอคอย patch นี้กันมาเยอะนะครับผม เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงน่าจะ เยอะพอสมควรในการอัปเกรดเกี่ยวกับตัวฐาน ตัวบ้านแล้วก็ รู้สึกว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ย C4 ครับมันรู้สึกมันใช้งานกับบ้านเลเวล3คือเลเวลเหล็ก แป๊บเดียวแผ่นเดียวพังง่ายครับผมเขาเลยทาง Developer เขาเลยมีการ เพิ่มเติมขึ้นมาคือเป็นบ้านอิฐกับบ้านปูนผมขอเรียกเป็นบ้านอิฐกับบ้านปูนแล้วกันนะครับ หมายถึงอิฐก็กับปูนผมนะแต่ส่วนผสมเนี่ยครับมันใช้พอกันเลยครับแต่ว่า แค่มันมีอิฐกับปูน damage เลือดมันต่างกันครับผู้ชมมาเราไปดูกันว่าวัตถุดิบกับการสร้างมันมีอะไรบ้างครับผม ไปดูกันครับส่วนใน patch 0.5.8 นี้นะครับผมเขาจะเพิ่มเมืองเข้ามาครับเมืองตรง map Z2 นะครับผม Z2 ริมทะเลนะครับผมก็จะเป็นพวกโรงแรม hotel นะครับ hotel marina ครับผมแล้วก็ พวกอุปกรณ์ในการฟาร์มก็มีพวกโรงงานเก่าๆสามารถฟาร์มพวกซีเมนต์ได้เนาะ แล้วก็ไอ้พวกโรงจอดรถ แล้วก็เหล็กต่างๆรถพังเยอะแยะเยอะแยะตามลองไปฟาร์มดูกันนะครับผมนะในเมืองใหม่แต่ผมว่าโอกาส ความ lag ก็น่าจะพอๆกับไอ้ตัวเมืองเก่าไอ้ตรง D3 C3 ผมก็อาจจะไม่ lag เท่านะแต่ก็ยังพอหน่วงหน่อยๆสำหรับคอมใครที่ยังไม่แรงพอก็แนะนำว่าค่อยๆฟาร์มค่อยๆปรับเป็น render แบบต่ำๆเลยผมปรับภาพ low นะครับผมแล้วก็ถึงที่เพิ่มมาถึงบอกตอนต้นว่าคือมีเป็นการสร้างนะครับผมมีทั้งอิฐทั้งปูนผมเรียกขอเรียกเป็นอิฐกับปูนนะครับผมนะจะได้แบบปูนคือ เลเวลสูงสุดของในการ patch นี้แล้วกันเนาะอิฐก็จะลองมาครับแต่ใช้ส่วนผสม เหมือนกันแต่ความแตกต่างของผมเนี่ยเยอะน้อยแตกต่างกันครับ แล้วก็ที่เขาต้องใช้คือมีซีเมนต์กับ gravel อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะบอกที่หาให้ว่าหาตรงไหนบ้างแล้วก็อิฐบล็อกครับอิฐบล็อกเขาจะมีเป็น2แบบคือแบบ drop เป็นก้อน แบบที่2คือสามารถเอามาผูกกันเป็นอิฐเป็นนี้ได้ครับผมสามารถถือรวมได้ครับเอา6ก้อนแล้วก็เชือกอันนึงผูกรวมครับเห็นไหมครับผมแล้วก็มี achievement เข้ามาใหม่ครับก็คือพวกตกปลา อาจจะตกฉลามได้แล้วก็ได้ผู้ชมเห็นรูปภาพนี้คือน่าจะเป็นฉลามนะ ลองไปดูกันผมแล้วตกปลาขนาดนี้แล้วก็พวกหมวก โจรสลัดเอาเข้ามาครับผมแล้วก็อาหาร นะครับอาหาร มิลิชี่แล้วก็ตัวเนื้อครับผมและส่วนอันนี้คือเป็นแก้บั๊กต่างๆ ผมจะคร่าวๆแก้บั๊กไอตัว เวลาเราเดินครับวิ่ง auto ครับเราพอดีกด Shift W แล้วพอจะกดแก้ไขคือกด Shift W ทีจะหายอันนี้คือเขาแก้ไขแล้วครับ ลองไปหาอ่านดูนะผมแล้วก็จะเพิ่มคำสั่งนี้มาผมชอบมากเลยครับแอดมิน เพราะผมเป็นแอดมินเซิร์ฟอยู่ก็คือสามารถโชว์ธงได้แล้วธงอยู่ไหนบ้างแล้วก็ตรงไหนบ้างทีนี้เราไม่ต้องไปหาบ้านคนแล้วผู้ชมเนาะเรามาดูว่าบ้านคนตรงเนี้ยสร้างในกี่ธงกี่ธงกี่ธงนี้เราจำกัดตรงนี้ได้แหละ เห็นไหมครับผมแล้วก็ไอตัว ใน setting ของตัวเซิร์ฟเวอร์ครับก็สามารถเปิด ไอตรงจุดที่ล็อกครับ ที่เราใช้ชแลงงัดหรือใช้ไขควงงัดตามพวกสถานีตำรวจหรือตามบังเกอร์ต่างๆครับสามารถเปิดปิดได้ แต่ยกเว้นตัว AirDrop นะครับผม AirDrop จะต้องงัดอยู่ดีเนาะอันนี้สามารถเปิดปิดได้ครับแล้วก็เหมือนเดิมครับจะเป็นสร้างบ้านจะเป็นนี่แหละจะเป็น0กับ1แหละเมื่อก่อนจะเป็นแค่เปิดปิด โอเคแล้วก็ส่วนโดรนครับโดรนแอดมินสามารถ เอาของจากพื้นที่ข้างนอกลากใส่กล่องได้แต่ไม่สามารถลากกล่องของในกล่องออกมาข้างนอกได้ผมว่าน่าจะกันเกี่ยวกับตัวปัญหาว่าแอดมินไปดึงของจากผู้เล่นออก ผมว่าชอบมากชอบมากแล้วก็ที่สำคัญครับสำคัญเลย เขาจะเพิ่ม kill log ขึ้นมาครับ ระเบิด ว่าใครเป็นคนวางเช่นนอกเขตธงถูกไหมครับ แล้วก็ระเบิดเนี่ยจะอยู่ในธงเนี่ยสามารถมองเห็นชื่อได้แล้ว patch นี้ครับโอ้เป็นไงครับเป็นไงครับว่า patch นี้สำคัญเลยนะมาเราไปดูรายละเอียดกับตัว patch ในตัวเกมนะครับผมไปดูกันครับส่วนในตัวเกมนะครับผมอุปกรณ์ที่เขาเพิ่มมาก็หน้าตาประมาณนี้ครับผมเช่นครับซีเมนต์ครับผมแล้วก็ gravel ครับผมเป็นส่วนผสมคู่กันนะผมคู่กันนะ แล้วก็อิฐครับอิฐบล็อก เห็นไหมครับผมอิฐบล็อกเห็นไหมครับ สามารถเอาอิฐบล็อก6ก้อน มา craft รวมเป็นอิฐบล็อกก้อนเดียวได้ครับเช่นตัว craft ตัวนี้ครับผม นี่นะครับ craft ตัวนี้ครับ craft ตัวนี้นะผม craft ตัวนี้นะเห็นไหมครับใช้อิฐแดงครับเรียกอิฐแดงแล้วกัน6ก้อนกับเชือกอะไรก็ได้ครับ มัดรวมกันเห็นไหมครับ ก็จะได้เป็นตัวอันนี้เนาะแล้วก็อาหารที่เพิ่มเข้ามามี2แบบเองครับผม เห็นไหมครับมีอาหาร ตัวนี้ กับตัวนี้ ส่วน พลังงานที่เขาให้ โปรตีน 2.1 ครับผมวิตามิน B12 ก็มีอยู่ครับผมแล้วก็ส่วนตัวนี้เป็นเนื้อนะผมว่าน่าจะให้โปรตีนเยอะเห็นไหมครับผม โปรตีนเยอะแล้วก็ B12 8% เลยครับผมส่วนน้ำให้ 23.4 นะครับผมนี่ลองไปดูได้นะแต่ตัวเนี้ยให้น้ำเยอะมากครับเนาะส่วนหน้าตารูปแบบตัวบ้านในเกมเป็นอย่างนี้ครับผู้ชมอันนี้รูปแบบเก่านะครับผม และเขายังอัปเดตไอตัว เลือดของประตูเมื่อก่อนจะเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับผมอันนี้อัพเป็นเลือดเลยนะครับไอตัวประตูนะครับจะเป็น 1,250 นะแต่ส่วนตัวกำแพงกับตัวโคมครับ จะเท่ากันนะผมเท่ากันนะมาส่วนในตัวเลเวลขึ้นไปครับผมเป็นตัวอิฐนะจะเป็น 1,800 นะครับผมแต่ส่วนประตูบานครับจะเป็น 225นะครับผม 2,225 นะครับผม นะครับผมไอ้ส่วนตัวปูนครับจะเป็น 2,225 ในส่วนกำแพงประตูก็เท่ากันครับผม ไอ้ตัวนี้นะ3แบบที่เขาเพิ่มขึ้นมามีตัวอิฐ กับตัวนี้เนาะแล้วก็หน้าประตูนี่ครับเปลี่ยนไปครับผู้ชมเห็นไหมครับ ส่วนประตูตัวนี้ครับเขาสามารถอัปเกรดได้แค่ขั้นที่4นะครับผม หลุดจากเหล็กขึ้นมาก็เป็นอันนี้ขั้นที่4เลยครับผมเห็นไหมครับผม เนาะดูต่อไปเป็นกำแพงบ้างครับผม กำแพงนะครับผมกำแพงอันเก่าจะเป็น 1,250 HP นะครับส่วนไอตัวอิฐขึ้นมาจะเป็น 1,875 HP นะครับแล้วก็เป็นปูนจะเป็น 2,350 2,375 นะครับผมขอโทษทีครับถ้าอ่านผิดเนาะเห็นไหมครับผมโอ้หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้เดี๋ยวส่วนเรื่องเกี่ยวกับการทำลายการอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูกันว่าไอตัว ปูน ตัวซีเมนต์กับตัว gravel เนี่ยจะ drop ที่ไหนครับผมมาตามไปดูเลยครับผม อันนี้หน้าตาจะเป็นตัวซีเมนต์ครับผมตัวซีเมนต์นะครับ ผมซีเมนต์จะอยู่ตามพวกสิ่งก่อสร้างนะครับผมเขตก่อสร้างตามทั่วเมืองต่างๆนะครับผม ที่ผมมาหาเนี่ยผมจะหาในตัวเมืองใหม่ของ Z2 นะครับผมไอตัวนี้นะครับผมจะหาในตัวนี้นะครับจะมีตัวซีเมนต์ก็จะวางอย่างนี้ผู้ชมนะเรากด search เข้าไปครับ ครับจะ drop เป็นตัวซีเมนต์แบบนี้ผู้ชมนะซีเมนต์เห็นไหมครับผมเราจะรอเวลา search ก็ได้ผมมันจะประมาณไม่ถึง5ทีผมวิ่งกลับมา search ใหม่มันจะโผล่อีกครับอันนี้เป็น trick ของผมนะครับผมใครเอาสามารถไปใช้ด้วยกันได้แล้วก็ส่วนจะเป็นตัว อิฐนะครับอิฐก็จะเป็นแบบนี้ครับอิฐ นี่ครับหน้าตาแบบนี้นะอิฐเรา search ปุ๊บ ครับจะได้นะครับเป็นเหมือนการหาหินแล้วผมเห็นไหมครับเห็นนะครับ บางทีจะ search อันก็มีอันมันก็มีครับผมนะอันนี้ครับเห็นไหมครับ เห็นไหม ผมว่าไอตัวอิฐพวกนี้ครับอิฐบล็อกสีแดงหรือหินสีแดงเนี่ยผมว่าน่าจะหาง่าย แถวเหมือง ตรงนี้ก็จะมีครับผมเห็นไหมครับตรง B0 numpad 2ก็น่าจะมีนะครับผม แล้วก็ส่วนอีกตัวหนึ่งคือ gravel เนี่ยผมจะไปให้ดูครับจะอยู่ตรงแถวนี้นะครับผม B3 กับ A3 นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับที่ผมบอกนะครับผมนะครับ B3 numpad 2กับ A3 numpad 8นะครับผมเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นที่ drop ไอตัว gravel นะครับผมเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เต็มเลยครับเห็นไหมเต็มเลยครับเต็มเลยไหมว่าในไอตัวเนี้ยน่าจะเป็นส่วนผสมของตัวซีเมนต์นะผู้ชมนะครับเห็นไหมครับเราก็สามารถ search ได้เลยครับ นะครับบานครับบานเลยแต่ผมว่าไอตัวเนี้ย ใช้เยอะมากครับใช้เยอะมาก นะครับผมเห็นอยู่ประมาณ2ที่ชมนะเห็นไหมครับมี ตรงนี้แล้วก็อีกที่นึงคือจะเป็นตัว A3 numpad 8นะครับผม ส่วนใหญ่ผมจะมาหาประมาณนี้นะครับ ที่อยู่ไอตัว gravel ที่ผสมกับปูนนะครับผม แล้วก็ตามเมือง D3 D D3 D4 C3 เนี่ยก็จะมีอยู่นะครับผม เมืองใหญ่ก็จะมีพวกสิ่งก่อสร้างปรักหักพังก็เราไปดูได้จะ drop พวกปูนไอตัวซีเมนต์นะครับเนาะส่วน B0 ตรงนี้ก็จะ drop พวกอิฐ เยอะๆสุดตรงนี้เนาะเห็นไหมครับผมที่ใหม่ก็จะมีครับเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับตัว สิ่งสร้างบ้านไอตัวที่อัปเกรดเข้ามาว่า damage แต่ละ damage เนี่ย เราจะทำลายมันได้ไหมลูกซองทำลายยังไง ระเบิด C4 สามารถทำลายเขาได้ไหม ไปดูกันครับ มาดูกันในส่วนของตัว กำแพงหรือประตูนะครับผมในขั้นที่4แล้วกันนะครับผมขอเรียกว่าขั้นที่4แล้วกันเป็นตัวอิฐเนาะที่ไม่ใช่ขั้นสุดไม่ใช่ขั้นสูงสุดครับจะเป็นอิฐนะครับผม ผมจะลองมาสาธิตไอตัวปัญหาหลักเลยครับว่าไอตัว C4 เนี่ยจะทำ damage เขาเข้าไหม นะครับเห็นไหมครับ ตัว โครงของมันคืออยู่ที่ 1,800 นะครับผมส่วนตัวประตูมันอยู่ที่ 2,225 นะครับผมเดี๋ยวผมลองเอา C4 ลูกหนึ่งวางดูนะครับว่า damage เขาจะโดนไปเท่าไหร่ ขอวางตรงนี้เลย สักครู่นะครับ arm ก่อน เรา arm กัน ผมจะไม่ตั้งไว้ใกล้นู้นครับผมขออนุญาตตั้งตรงนี้นะดูที่จะโดนเท่าไหร่2225 ลบ 1146เท่ากับ damage หายไปประมาณ 1,079 นะครับผมไอตัวโครงประตูนะหายไป 1,079 นะครับผมเท่ากับว่าลูกหนึ่งไม่แตก ส่วนตัว กำแพงมัน มี 1,800 นะครับผู้ชม 1,800 นะครับ ลบ 450 หาย 1,300 ครับงั้นแสดงว่าไอตัวโครงกับตัวประตูเนี่ย damage ของไอตัว C4 ไม่เท่ากันครับ เมื่อกี้ผมวางตรงประตูเนาะ เราเลือกแล้วกันว่าเราจะพังตรงไหน ถ้าเราพังขอบประตูครับมันก็จะพังทั้งบานเลย ถูกไหมครับผู้ชม นะครับพังทั้งบานเลยเนาะ พังขอบประตูดีกว่าผมว่านะน่าจะได้ทั้งบานเลยเห็นไหมครับผู้ชม โอ้อะลองดู ถ้าพังขอบประตูผมว่าน่าใช้2ลูกเองครับ นะครับประตูก็น่าจะพังแหละถูกไหมครับ ถ้าเราโมพังประตูเนี่ย C4 ก็ไม่ได้กินหรอกครับ นะครับผู้ชมเนาะประตูมันเหลืออีกทีนึงครับอีก2ทีครับถึงจะพังประตูได้ มาไหมผมว่าควรพังในตัวขอบมันดีกว่า นะครับ ตัวขอบมันใช้ประมาณ2ลูกครับในการพังตัว C4 อันนี้คือขั้นที่3ขั้นที่4นะครับผมมาเรามาดูขั้นที่5ดีกว่าว่าจะใช้ตัว C4 กี่ลูก damage เท่าไหร่ครับ ผมขออนุญาตสร้างแป๊บนึงนะครับ อันนี้จะเป็นตัว กำแพงประตูขั้นที่ 5 นะครับผม จะอยู่ที่เลือด 2,225 เท่ากับ ใช้ 3 C4 เลยครับ เห็นไหมครับ ใช้ 3 C4 เลยนะครับผม เห็นไหมครับ อ่ะลองให้ดู ผมว่าจะเป็น 3 C4 เลย เดี๋ยวผมวางตรงประตูแล้วกันเนาะ น่าจะโดนด้วย อ่ะลองดูว่าประตูกับตัวกำแพงเนี่ยจะโดนด้วยกันไหมถ้าวางตรงประตูนะครับ ลองดูกันเลย เลือดเท่ากันนะครับผม2225 ลบ 1151 เท่ากับหายไป 1,074 นะครับผม 1,074 นะ ตัวกำแพงตัวบานประตูนะครับ นั่นแสดงว่าไอ้ตัว ขอบอะหนากว่าดิผู้ชม ใช่ไหมครับ ขอบ ไอ้ตัวประตูผิดตัวประตูบางหนากว่าครับ แต่ตัวขอบอะครับ เนาะมันไม่หนาครับผู้ชมเนาะเห็นไหมครับมันเมื่อกี้มัน 1,074 จะ damage นะครับอ่ะลองเป็นตัวนี้ดูตัวโค้งครับ2225 ลบ 1145 เห็นไหมครับเท่ากับแตกต่างกันที่5 ถึง 6 นะ ตัวประตูเนี่ยจะแข็งกว่าครับผู้ชมจะแข็งกว่านะครับ แต่ส่วนกำแพงเนี่ย จะน้อยกว่า ก็จะกลับใช้ C4 ประมาณ 3 ลูกในการระเบิด นะครับระเบิดตัวกำแพงเนี่ย3ลูกนะโอ้ทางที่ดีควรอัปเกรดเป็นขั้นที่ 5 ดีกว่า ผมว่านะ ขั้นที่ 5 น่าจะโอเคกว่านะครับอ่ะถ้าเราวางตรงนี้เลยล่ะ เพียวๆเลยนะครับ จะโดนตัวอะไร ทีนี้ต้องใช้ประมาณอีกถึง 3 ลูกนะผู้ชม ใช้ถึง 3 ลูกเลยครับ เห็นไหมครับ เหลือประมาณ 70 ครับผู้ชม ผมว่าควรวางในตรงเสาดีกว่าอย่าวางตรงประตูครับผู้ชมเห็นไหมครับ วางตรงเสาปุ๊บเนี่ยโครงมันเนี่ยประตูไม่มีผลน้อยมากครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับเหลือ 70 เองแล้วใช้ลูกซองยิงนะครับ 70 นะผมนี่ผมขออนุญาตใส่กระสุนเป็นตัว slug shot นะครับ slug shot นะครับ 70มาลูกซองจะเข้าเท่าไหร่นะครับผู้ชม เหมือนเดิมครับผู้ชม 2% เหมือนเดิมครับผม 2 หน่วยเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับ ลูกซอง 2 หน่วยเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้คือตัว slug นะครับผมลองเป็นตัว buckshot นะครับลูกศรกระจายหน่อย 2 นะครับนี่โดนไป 2 นะครับ 61 2 เหมือนกันผม 2 เหมือนกันนะครับผู้ชม ไม่ต่างลูกซองไม่ต่างเลยครับลองเป็นตัว ลูกโดดครับ เรียกลูกกระจายลูกกระจาย burst shot เลยกัน burst shot ยิงทีละหนึ่งคุณผู้ชม burst shot ยิงทีหนึ่งนะครับยิงทีหนึ่งนะ แล้วส่วนเป็นลูก craft อะครับลูก craft นะเอาลูก craft นะ ลูกที่เรา craft เองนะครับ craft เองเป็นตัว burst shot ครับเป็นเหมือนกันเลยตัวเดียว burst shot เลยครับ นะลองดู นะครับ burst shot ยิงทีละหนึ่งนะครับผู้ชม1 2 1 2เห็นไหมครับแล้วแต่ damage ในการโดนเนาะอ๋อ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไอตัว กำแพงกันบ้าง กำแพงผมขอเป็น บานหนึ่งนะครับผู้ชมเนาะ ขออนุญาตสร้างแป๊บนึงนะครับ บานหนึ่งนะหันหน้าทางนู้นนะครับ โป๊ะ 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 ขอเป็นตัวอิฐนะครับ เลือดเขาอยู่ประมาณ 1,875 นะครับผมลูกซองอันนี้ผมลองไล่นะผมเอาลูกซองเริ่มจาก ตัว ไอตัว slug shot นะครับผม slug shot นะครับ ประมาณ 2% เหมือนกันครับผม2หน่วยเหมือนกันครับ2หน่วยนะ น่าจะผมว่าทุกซองน่าจะเป็น standard ในการยิงเลยหรือเปล่า2หน่วยครับ ถ้าขับ2หน่วยหายไปเนาะ เป็น standard เขาเลยหรือเปล่าครับ เนี่ยครับ2ถึง3หน่วยครับแล้วแต่เรา น่าจะเป็น standard เขาเลย มาเรามาลองในส่วนของตัว C4 ดีกว่าครับผม C4 นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำลายเขาทิ้งก่อน patch นี้เขาจะใช้ค้อนในการทำลายทิ้งนะครับผม ไม่ใช่ขวานไม่ใช่อะไรแล้วครับ นี่นะครับผมขอค้อนทำลายเขานะครับ แต่ถ้าเป็นในตัว เหล็กเหมือนเดิมก็น่าใช้ขวานเหมือนเดิมครับผู้ชม มา ขอสร้างใหม่นะครับ จะให้ดูกันเลยครับเลือดเต็มๆครับ อ่ะ 1,875นะครับผมขอเอา C4 วางนะครับ ว่าจะ damage จะหายเท่าไหร่ครับ ลองไปคำนวณดูครับในการบุกบ้านแต่ละทีควรใช้ยังไงนะครับผม1875นะครับ1875ลบ525เท่ากับ 1,350 ครับเท่ากับใช้ C4 เพียงแค่2ลูกก็สามารถเข้าตัว กำแพงนี้ได้ เห็นไหมครับผู้ชม เราลองเป็นตัวกำแพงปูนแหละครับกำแพงขั้นสุดท้ายนะ กำแพงขั้นสุดท้ายเขาจะใช้เท่าไหร่ครับ กำแพงขั้นสุดท้ายนะครับ ขั้นที่ 4 ขั้นที่ 5 จะเป็น 2,375 นะครับผมเลือดเขา ลอง C4 วางกันดูนะครับ C4 แผ่นนี้มันแปะไม่ได้เหมือนเดิมผู้ชม แปะน่าจะแปะได้เนาะผมว่า 2375 นะครับผม 2375 ครับ 75 เหลืออยู่ประมาณ 1,200 นะ 2375 ลบ 1295 หายไป 1,080 ครับเท่ากับโครงประตูเลย เนาะผมว่าเท่ากับโครงประตูเลยครับโครงประตูที่เราทำเป็นตัวโครงประตูขั้นสุดท้าย โอ้ผมว่าเราก็น่าจะได้ประมาณระดับหนึ่งเนาะใน ส่วนของทำกำแพงประตูโอ้โหผมว่าแพทใหม่มานี้สนุกครับสนุกครับในการหาของแล้วก็ในการคราฟของ เพราะในการคราฟของแต่ละอย่างครับผู้ชม ไอ้ส่วนแพทนี้นะครับผมให้ดูนะครับเขาจะใช้สิ่งของที่แบบ สมดุลมากครับในการทำนะครับผมดูนะ เห็นไหมครับเขาจะใช้ ซีเมนต์กับไอตัว gravel ครับผม gravel แล้วก็อิฐ แล้วก็สำคัญขาดได้ครับผม น้ำครับต้องมีน้ำในการทำนะครับไม่มีน้ำสร้างไม่ได้นะครับผู้ชม แล้วก็กระสอบทรายครับไอตัวถุงที่ใส่ทรายไอเนี่ยที่เราทำกระบะทรายไอกระสอบทรายผู้ชมเห็นไหม โอ้โหวัตถุดิบในการทำเยอะมากครับผู้ชมอันนี้คือแค่ ที่ผม skill Engineer Advanced นะครับผมกดโป๊ะเข้าไป ลองดูครับปุ๊บ นี่ระดับขั้นที่ 5 ครับผู้ชม ขั้นที่ 5 นี้จะใช้ของทุกๆอย่างเยอะมากครับเห็นไหมครับ อู้เหล็กก็ 25 และกล่องซ่อมน้ำ โหเยอะมากครับผู้ชมผมบอกเลย โอ้โห เหนื่อยครับเหนื่อยผมบอกเลยเหนื่อยในการสร้างครับ เดี๋ยวลองเอาค้อนวางนี่ชมผมลองดูนะ นะครับตอนนี้ต้องใช้ค้อนในการ destroy ผู้ชมนะลองใช้ขวานได้ไหม เพราะ patch ก่อนอันนี้คือมันสามารถใช้ขวาน destroy ได้นะครับ นี่ครับ destroy ไม่ได้แล้วต้องใช้ค้อนอย่างเดียวผู้ชมนะ destroy คือต้องใช้ค้อนอย่างเดียวในการ destroy นะครับผม ขวานใช้ไม่ได้แล้วต้องใช้ค้อนอย่างเดียวครับ นะครับจะ destroy กำแพงบ้านต้องใช้ค้อนอย่างเดียวผู้ชมนะ เห็นไหมครับ patch ใหม่นี้อ๋อ ยอดสุดยอดสุดยอด ยังไงถ้า คลิปนี้ ทุกคนเห็นว่าถูกใจ รบกวนช่วยกันแชร์ด้วยนะผมช่วยกันแชร์ด้วยนะครับผมถูกใจช่วยกันแชร์ครับไงก็ฝากอย่าลืมครับติดตามช่อง CZK Gamer ด้วยครับผมไงคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมในการรีวิว 0.5.8 นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำเกี่ยวกับตัว damage ระเบิดแต่ละอย่างในการทำลายกำแพงแต่ละอย่างนะครับผู้ชมนะในวันนี้ ผมขอลาไปก่อนครับ See you again ในคลิปครับผม <laughs> ในพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ